สวัสดีครับ
ชาวโซเชียลแคม
แคมหน้ามึงอะ ถ่ายไปทำไมอะ
คุยกับกล้องคุยกับกล้อง
คุยกับกล้องด้วยเขาไม่หาว่ากูบ้าเนี่ย
สวัสดีครับชาวโซเชียลแคม
นี่ไงบ้าไปละ
ผมเฉยครับวันนี้ผมขอระบายหน่อยดราม่าควยเลยครับมึงดราม่าในอินเทอร์เน็ตมึงดราม่าพวกกูนี่มึงมาดิ แค่นี้แหละผมไม่อยากออกกล้องมาก จุ๊บจุ๊บเกี่ยวกับพวกเฮียดราม่าทั้งหลายจุ๊บจุ๊บไปแล้วอย่าให้เจอตรง
เฮ้ยไอ้เมื่อกี้ ฟังไอ้บ้าไปก่อน ไอ้บ้านั่นมันไอ้บังไม่ใช่เฉยนี่เฉย สำหรับบุคคลผู้โซเชียลใช่ป่ะ
เออ
ผมว่านะมันเป็นสิ่งที่แบบ เขาเรียกอะไร
หลักการอีกแล้วครับ
เขาเรียกว่าอะไร
แม่งโคตรแม่งดราม่าเออโคตรดราม่าเลย แบบใครเขายังไม่ทำเหี้ยอะไรเลยแม่งคิดไปก่อนละ เฮ้ยว่าเฮ้ยทำกับกูอย่างนี้ทำเหมือนไม่เห็นกูอะไรอย่างเงี้ยไม่เห็นเหี้ยอะไรกูก็เห็นมึงอยู่ ทำมาเป็น อะไรล่ะเขาเรียกเรียกร้อง
เบาเสียง
อะไรบางอย่าง
ไม่บอก
ไม่ต้องผมไม่เข้าใจว่าแม่งจะเรียกร้องอะไร ในเฟซเหรอเฟซบุ๊กคนเป็นร้อยเป็นพันแม่งสาธารณะ
แกตั้งยาวแล้ว
มึงอยากให้คนเขารู้กันเยอะๆอะเดทั้งทั่วโลกเลยป่ะ ถ้ามึงพิมพ์ภาษาเขมรภาษาอาหรับได้มึงคงพิมพ์แล้วแหละ ให้เป็นว่าเอ้ยผมเสียใจผมมีเพื่อนทำไมเพื่อนทำผมอย่างงี้ผมให้เพื่อนเต็มร้อยเออมึงไปพิมพ์ภาษาอาหรับให้เขารู้ด้วยดิ
นี่แว่นเลยแบน ชาร์จหน่อยชาร์จหน่อย
ไปพิมพ์
มึงกลับบ้านไปดื่มวีต้าแล้วไปนอนซะ
มึงไปพิมพ์เลยนะภาษาอาหรับภาษาเขมรภาษาแบบอาเซอร์ไบจันอะไรอย่างเงี้ย มึงไม่ต้องพิมพ์แค่ภาษาไทยหรอกให้คนเขารู้ทั้งโลกเลยแล้วผมไม่เข้าใจว่าเอาไป ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าเขาจะดราม่าไปเพื่ออะไรเออ
ดูตาดิ
ถ้าคุณเปลี่ยนจากคุณพูด เปลี่ยนจากคำพูดคุณอ่ะเป็นคุณเปลี่ยนการกระทำคุณดีกว่า ผมว่าแม่งเฟี้ยวกว่าเยอะแค่นี้แหละ